ออกมาจากห้องเรียน ฝน นะคะช่วงเวลาฝนตกเนี่ยเราก็จะเห็นบรรยากาศสวยงามไปอีกแบบหนึ่งเห็นไหมคะ องค์เจ้าแม่กวนอิมสีทองตั้งตระหง่านนะคะสูงเสียดฟ้า แล้วก็จะเห็นว่า จะมีเงาสะท้อนนะคะลงมาสู่กระเบื้องพื้นด้านล่างด้วยค่ะ สวยไปอีกแบบหนึ่งเห็นไหมคะ ตรงกลางนั่นคือวิหารกลางนะคะ ถ้าเดินตรงขึ้นไปเป็นวิหารกลาง แล้วก็ช่วงนี้อะค่ะทุกวันอาทิตย์จะมีการสวดมนต์นะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังสวดมนต์กันอยู่นะคะ แม่นันไม่ได้เข้าไปวันนี้นะคะ ด้านข้างคือ ห้องเรียน นะคะ สวยมาก ด้านข้างทั้งสองด้านคือห้องเรียนภาษาจีนค่ะ นะคะ วัดฝอกวงซัน